วันนี้วันที่ 2 ตุลา 2564 ครับ 2 ตุลา 2564 ที่จังหวัดเชียงราย สิงห์ปาร์คครับ สิงห์ปาร์ค จังหวัดเชียงราย 2 ตุลา 2564 ผมโตโต้ ณัฐนันท์ ก้าวเกรียงไกรรายงาน บรรยากาศสิงห์ปาร์คเชียงรายครับ สถานที่กว้าง มีหอโดดสลิง ระยะไกลไปถึงนู่นเลยนะครับ สิงห์ปาร์คเชียงราย เวลาประมาณ 17:29 น.สวัสดีครับ มาแล้ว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 นี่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 โอ้ยไปนู่นเลย ไปนู่น ลงไปแล้ว มาแล้ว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 นี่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 โอ้ยไปนู่นเลย ไปนู่น ลงไปแล้ว มาแล้ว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  นี่เลย มาเป็นคู่เลย เนี่ยไปนู่นไปนู่นไปนู่นแล้วโอ้ยไปไกลเลยนั่น โอ้โหมาเป็นคู่เลยสุดยอดจริงๆนะจะบอกให้